นะคะครม.ยังมีการประชุมนะคะอนุมัติให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 68 นะคะหรือว่างบกลางรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินภายใต้กรอบวงเงิน 1,696 ล้านบาทค่ะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินมาตรการช่วยเหลือด้านค่าไฟฟ้านะคะแก่ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ที่หน่วยราชการมีการประกาศนะคะ18 จังหวัดด้วยกันค่ะคือที่เชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาพิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดตากพิจิตรอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จังหวัดน่านนะคะอุทัยธานีอุดรธานีจังหวัดหนองคายนครพนมแล้วก็บึงกาฬนะคะรวมไปถึงพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการ เห็นชอบนะคะการขอรับจัดสรรแล้วก็ผลการอนุมัติจัดสรรโครงการรายการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาทค่ะซึ่งสำนักงบพิจารณาอนุมัติงบประมาณให้ 49 หน่วยงานนะคะในกรณีรัฐมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินก้อนนี้นะคะเพื่อไปดำเนินโครงการได้เช่นกันค่ะ